สำหรับผมหนึ่งในแนวเกมที่มันน่าตื่นเต้นมากที่สุดคือ Survival Horror ครับ เมื่อเราต้องเอาชีวิตรอดจากสถานการณ์ที่มันอันตรายมากๆ และสิ่งที่จะเป็นตัวชี้วัดทุกอย่าง คือการจัดการกับทรัพยากร อาวุธของคุณมีกระสุนอยู่เท่าไหร่ มีกระสุนสำรองไหม และกระสุนพวกนั้นมันมีประสิทธิภาพกับศัตรูที่เรากำลังจะเผชิญหน้ากับมันหรือเปล่า มีอุปกรณ์สำหรับเพิ่มเลือดยามฉุกเฉินไหม เรียกว่าคีย์หลักของเกมแนวนี้มันคือการเตรียมตัว ถ้าคุณไม่หาของฟาร์มของ ไม่สนใจจุดอ่อนจุดแข็งของศัตรูไปตัวเปล่าๆหัวโล่งๆ มันก็จะทำให้เกมที่เล่นอยู่มันยากยิ่งกว่าเดิมหลายเท่า ปัจจุบัน เกมแนว Survival Horror มันมีอยู่เยอะแยะมากมายในตลาดครับ เปลี่ยนธีมกันไปเรื่อยๆ ที่เห็นเยอะที่สุดก็ไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากพวกซอมบี้ ที่ไม่ว่าจะทำกี่ทีต่อกี่ที มันก็ไม่มี title ไหนสามารถเอาชนะผู้บุกเบิกอย่างซีรีส์ Resident Evil ได้ทำให้เกิดมีการดัดแปลงปรับเปลี่ยนจากซอมบี้ไปเป็นอย่างอื่น เปลี่ยนแนวเปลี่ยน setting กันไป เกิดเป็น Dead Space Silent Hill Evil Within และหนึ่งในเกม Survival Horror ที่สำหรับผมมันมีเอกลักษณ์มากๆ คุณจะมีโอกาสเห็น setting พวกนี้น้อยมากๆครับ นั่นก็คือ Stalker เอาชีวิตรอดแดนนิวเคลียร์ คลิปนี้มี hard sell นะครับบอกเลย Stalker ตัวมันเป็นแฟรนไชส์เกมของทาง GSC Game World ครับ ทีมผู้พัฒนาจากยูเครน ก่อตั้งเมื่อราว 30 ปีที่แล้ว โดยเซอร์จี กิโกโรวิช ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับ โดยเดิมที GSC มันเป็นสตูดิโอที่เริ่มจากการแปลเกมครับ จากภาษาอังกฤษมาเป็นรัสเซีย เริ่มทำกันตั้งแต่ปี 96 จนทำให้ในตอนนั้น GSC เป็นบริษัทแรกในยูเครนครับ ที่ทำการแปลเนื้อหาจากเกมมาเป็นรัสเซียได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เนื่องจากชื่อของตัวบริษัทมันก็เป็นอะไรที่เกี่ยวกับตัวอักษรเช่นเดียวกัน GSC มันเป็นชื่อย่อของผู้ก่อตั้งครับ กิโกโรวิช เซอร์จี คอนสตาติโนวิก การเริ่มต้นเปลี่ยนผันจากการทำแค่แปล มาเป็นพัฒนาเกมของ GSC มันเริ่มต้นช่วงปี 97-98 ครับ ในช่วงปี 97 ในตอนนั้น พวกเขาเริ่มทำกันบ้างแล้ว แต่ก็ต้องพบกับปัญหามากมาย จนผ่านมาปีหนึ่งในช่วงปี 1998 รัสเซียในตอนนั้นกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาทางการเงินพอดีครับ ทาง GSC เลยเบนเข็มตลาด จากตลาดรัสเซียมาเป็นตลาดฝั่งตะวันตกมากขึ้น สร้างเกมแรกของพวกเขาเป็นเกมแนว RTS ชื่อ Warcraft 2000 Nuclear Epidemic อารมณ์คล้ายๆกับ mod เกมนะครับที่ทำต่อจากตัวเกม Warcraft 2 Tides of Darkness ตัวเกมดังกล่าวมันค่อนข้างโดดเด่นกว่า RTS อื่นในตอนนั้นมากเลยครับ ที่เนื่องจากตัวมันมีขนาด unit limit ที่ค่อนข้างสูงมากๆ อย่างไรก็ตามในปี 1999 Warcraft 2000 ก็เปิดให้เล่นฟรีครับ ชื่อเสียงของ GSC ในระดับโลกมาจากเกม RTS เช่นเดียวกัน กับเกม Cossack European Wars ที่จะให้ผู้เล่นรับบทเป็นประเทศต่างๆในยุโรปช่วงศตวรรษที่ 17-18 คอยเก็บเกี่ยวทรัพยากรขยายกองทัพรวมถึงหาทางรับมือกับโรคภัย ตัวเกมประสบความสำเร็จมากๆครับ สร้างชื่อรวมถึงเม็ดเงินอย่างมหาศาลให้กับทาง GSC ทำให้มันมีการสานต่อขยายแฟรนไชส์ Cossack ออกไปด้วย สร้างเป็น expansion ต่างๆ Cossack The Art of War ในปี 2001 หรือ Cossack Back to War ในปีต่อมา มันก็สร้างเป็นภาคต่อขึ้นมาครับอย่าง Cossack 2 แต่ที่สำคัญกว่านั้น คือจากความสำเร็จที่ Cossack วางเอาไว้ให้ มันก็ได้เปิดโอกาสให้ทาง GSC มีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นมามากมาย หนึ่งในนั้นคือ Codename Outbreak เกม FPS เกมแรกของพวกเขาครับ ที่ผู้เล่นจะต้องเข้าต่อสู้กับพวกเอเลี่ยน ไม่ก็เกม shooter เกมหนึ่งที่จะเน้นไปทางเนื้อเรื่องมากกว่า อิงมาจากนิยาย Stargate ชื่อ Oblivion Lost กล่าวคือมันเป็นเกมยิงเอเลี่ยนเหมือนกัน ใดๆก็ตามทาง GSC ก็ได้ยกเลิกโปรเจกต์ Oblivion Lost ไปนะครับ ให้เหตุผลว่าทุกครั้งที่มันมีการประชุม มันจะมีแต่ความคิดที่ว่าพวกเรากำลังทำอะไรอยู่กันแน่ ในที่สุดพวกเขาจึงต้องยกเลิกไป แต่ที่โชคดีคือทุกอย่างที่พวกเขาทำมา มันไม่ได้เสียเปล่าซะทีเดียว ในช่วงต้นปี 2002 ทางบริษัทมีโอกาสไปออกทริปกันครับ ซึ่งตามปกติเวลาเราไป outing เนี่ย พวกเราก็จะไปที่สวยๆ งามๆกันใช่ไหมครับ กิจกรรมเยอะๆ ไว้ใช้สานสัมพันธ์คนภายในบริษัทให้มันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น จริงๆ ควรจะเป็นแบบนั้น แต่ด้วยความที่ทาง GSC พวกเขาเป็นบริษัทเกมครับ สิ่งที่พวกเขาอยากได้มันคือไอเดีย อะไรก็ได้ที่มันจะ inspire สร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเขา GSC เลยฉีกครับ ไปที่ที่มันไม่ปกติสักเท่าไหร่ แล้วยูเครนมันจะเป็นที่ไหนได้ล่ะครับ ถ้าไม่ใช่ The Zone Chernobyl Nuclear Power Plant Zone of Alienation เขตกักกันโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิล หรือ Chernobyl Exclusion Zone พื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับหนึ่งในเหตุการณ์นิวเคลียร์ที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ ขอนอกเรื่องครับ คือมันมีการวัดระดับความรุนแรงเรื่องแบบนี้อยู่ พวกอุบัติเหตุภัยพิบัติทางนิวเคลียร์ เรียกกันว่า INES Level International Nuclear and Radiology Event Scale แบ่งเป็น 8 ระดับตั้งแต่ 0 ถึง 7 0 คือปกติ 1 คือเหตุผิดปกติ 2 คือเหตุขัดข้อง 3 คือเหตุขัดข้องรุนแรง 4 อุบัติเหตุเฉพาะโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ 5 คืออุบัติเหตุที่ส่งผลกระทบกับพื้นที่ภายนอกเป็นวงกว้าง 6 คืออุบัติเหตุรุนแรง และ 7 คืออุบัติเหตุรุนแรงมากที่สุด เรียกว่ามหาภัยพิบัติเลยก็ได้ โดยปัจจุบันในระดับ 7 มี 2 เหตุการณ์ครับ คือที่เชอร์โนบิลและฟุกุชิมะ ใครที่อยากอินกับเรื่องนี้ให้มากขึ้น แนะนำไปดูซีรีส์เชอร์โนบิล ไม่ก็ไปฟังนายอาร์มก็ได้ ถ้าอยากได้ข้อมูลทางเทคนิคแบบล้วนๆ ในตอนที่โปรเจกต์เกมดังกล่าวเกิดขึ้น ทาง GSC ใช้ชื่อว่า Stalker Oblivion Lost ครับ แต่จากคำแนะนำของทาง THQ Publisher ของพวกเขาที่อยากให้ Chernobyl เป็นจุดขาย พวกเขาเลยเปลี่ยนชื่อมาเป็น Stalker Shadow of Chernobyl แทน ตัวเกมได้ออกวางจำหน่ายช่วงกลางปี 2007 ครับ แล้วก็ดังระเบิด ติดอันดับ 8 ของทุกแพลตฟอร์ม และอันดับ 1 บน PC ทำให้ Stalker กลายเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของ GSC อย่างไม่ต้องสงสัย และนับตั้งแต่นั้นมันก็มีภาคแยกออกมามากมาย อย่าง Stalker Mobile หรือส่วนเสริม Stalker Clear Sky Stalker Call of Pripyat ที่จะเล่าเรื่องก่อนและหลัง Shadow of Chernobyl ตามลำดับ และแน่นอนครับภาคต่อ GSC ประกาศว่าพวกเขาได้เริ่มพัฒนา Stalker 2 เมื่อช่วงปี 2010 อย่างไรก็ตามครับในช่วงสิ้นปีของปีต่อมา CEO ของ GSC ก็ได้ประกาศว่าพวกเขาได้ยุบ GSC เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลายคนในตอนนั้นคิดว่ามันน่าจะเป็นปัญหาเรื่องการเงิน เนื่องจากในปีที่แล้วทาง GSC ได้ลดขนาดของตัวเองจาก 200 เหลือแค่ 50 คน อย่างไรก็ตาม มันก็มีคนจากทีมออกมาบอกนะครับว่ามันไม่ใช่ปัญหาเรื่องการเงิน แต่เป็นปัญหาส่วนตัวของ CEO เอง จากนั้นเวลาล่วงเลยมา 2-3 ปีครับ ในช่วง 2014 GSC ก็ได้กลับมาอีกครั้ง คราวนี้พี่น้องของเซอร์กี้เข้ามารับตำแหน่งแทน ในช่วง 2018 ที่ผ่านมา ทาง GSC ก็ได้มีประกาศว่าพวกเขาจะกลับมาทำ Stalker 2 ในชื่อ Stalker 2 Heart of Chernobyl อย่างไรก็ตามนะครับการพัฒนาก็ต้องหยุดลงชั่วคราว หลังจากที่รัสเซียบุกยูเครน แล้วก็มีข่าวว่าหนึ่งในอดีตทีมนักพัฒนาของ GSC ได้เข้าร่วมเป็นอาสาสมัครป้องกันประเทศ และได้เสียชีวิตไปขณะปฏิบัติหน้าที่ โดยเพื่อที่ทาง GSC จะสามารถดำเนินงานต่อได้ พวกเขาต้องย้ายสำนักงานมาในปรากครับ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับที่จะมาได้ พนักงานมากกว่า 150 คนยังอยู่ที่ยูเครน Stalker 2 Heart of Chernobyl ได้ออกวางจำหน่ายเป็น Exclusive ให้กับทาง Microsoft และมันน่าทึ่งมากๆครับที่ถึงจะเป็นแบบนั้น แต่ตัวเกมก็ประสบความสำเร็จมากๆ สามารถขายได้ไปมากกว่า 1 ล้านก๊อปปี้ในเวลา 48 ชั่วโมง แม้ในตอนแรกตัวเกมจะมีปัญหาทางเทคนิคยิบย่อย แต่ทีมผู้พัฒนาก็ไม่รอช้าครับทยอยปล่อย patch ออกมาแก้ไขปัญหาในส่วนนั้น เข้าใจได้ครับกราฟิกมันสวยมากๆ จนผมเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าคอมจะไหวไหม แต่โชคดีครับสำหรับใครที่มีแผนจะเปลี่ยนคอมพอดี โบนัสสิ้นปีออกก็ต้องเอากันหน่อย ตอนนี้ทาง MSI กำลังมีcollab กับ Stalker 2 อยู่พอดี ออกเป็นตัวการ์ดจอ GeForce RTX 4070 Ti Super ครับ ที่มาในธีม Stalker 2 อย่างที่รู้กันซีรีส์ RTX นี้คือโดดเด่นในเรื่อง Ray Tracing ที่ยกระดับคุณภาพกราฟิกไปขั้นหนึ่งด้วยแสงเงาสะท้อนที่มันสมจริง และไม่ใช่แค่นั้นครับสำหรับใครที่กังวลว่าภาพสวยแล้ว FPS มันจะ drop ลงเยอะหรือเปล่า การ์ดจอตัวนี้มาพร้อมกับ DLSS 3 เป็นเทคโนโลยี Frame Gen ที่จะช่วย Boost FPS ของคุณด้วย AI เพิ่ม FPS แบบเบิ่มๆเลยแหละครับ รวมถึงยังมีตัวช่วยอีกหนึ่งตัวด้วย กับ NVIDIA Reflex ที่จะไปลด latency ลดความหน่วงทำให้การคลิกยิงของคุณมันตอบสนองได้เร็วขึ้น และไม่ต้องห่วงว่าซื้อมาแล้วจะไม่มีเกมเล่นสำหรับใครที่ซื้อการ์ดจอที่เข้าร่วมแคมเปญทุกท่านก็สามารถนำไปแลกเป็นโค้ดเกม S.T.A.L.K.E.R. 2 ได้ครับแบบ Deluxe Edition และแน่นอนว่าตัวเกม S.T.A.L.K.E.R. 2 รองรับการใช้งาน DLSS 3 และ NVIDIAReflex ด้วย ใครที่กำลังคิดว่าจะอัปเกรด PC ของตัวเองให้รางวัลตัวเองและอยากได้ของที่มันพิเศษมากกว่าเดิมก็ไม่ควรพลาดโอกาสนี้เลยแหละครับรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ในลิงก์ด้านล่างนะครับ โลกของ Stalker จะดำเนินรอบพื้นที่กักกันเชอร์โนบิลโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากนิยายไซไฟมากมายครับที่สำคัญที่สุดคือ Roadside Picnic ของอาคาดีและบอริสทว่าเชอร์โนบิล Exclusion Zone ในเวอร์ชันนี้มันจะอันตรายยิ่งกว่าในโลกของเราหลายเท่าแม้ดั้งเดิมมันจะอันตรายอยู่แล้วก็ตามบอกไว้ว่าหลังจากเหตุการณ์ภัยพิบัติในช่วงปี 1986 มันมีห้องทดลองและศูนย์วิจัยลับเกิดขึ้นครับกระจัดกระจายอยู่ทั่ว The Zone หวังศึกษาหาผลกระทบกับสิ่งที่เกิดขึ้น ทว่าหลังจากการทดลองภายในศูนย์วิจัยดังกล่าวในที่สุดประวัติศาสตร์มันก็ซ้ำรอย มหาภัยพิบัตินิวเคลียร์ครั้งที่2เกิดขึ้นอีกครั้งนับจากครั้งที่แล้วราว 20 ปีทุกสิ่งมีชีวิตที่อยู่ที่นั่นถ้าโชคดีหน่อยก็จะเสียชีวิตไปครับแต่ถ้าโชคร้ายบอกเลยมันแย่ยิ่งกว่า สืบเนื่องจากภัยพิบัติในครั้งนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อน การระเบิดกัมมันตภาพรังสีที่เกิดขึ้นมันรุนแรงเข้มข้นยิ่งกว่าหลายเท่าและที่สำคัญผิดแปลกไปจนมันได้ทำให้เกิดความผิดปกติมากมายภายใน The Zone ทั้งปรากฏการณ์ทางอุตุนิยมวิทยารวมถึงสร้างผลกระทบกับยีนพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตด้วยไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์หรือคนเองก็ตามและการกลายพันธุ์ที่นี่ มันไม่เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในธรรมชาติครับที่จะขนร่วงเป็นมะเร็งหรือที่มากที่สุดก็คือมีแขนขาใหม่งอกขึ้นมา กล้าพูดได้เต็มปากครับว่าการระเบิดครั้งที่2นี้ มันได้เปลี่ยนสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งภายใน The Zone เป็นสัตว์ประหลาดไป และสิ่งที่มันอันตรายยิ่งกว่าคือพื้นที่ผิดปกติระดับสูง Anomaly ที่การระเบิดในครั้งนั้นมันได้ทำลายแม้แต่กฎฟิสิกส์ไป ทำให้พวก Anomaly ที่เกิดขึ้นมันกลายเป็นสิ่งที่ยากต่อการเข้าใจของมนุษย์ The Zone จะเป็นพื้นที่ที่มีขนาดราว 30 ตารางกิโลเมตรครับอยู่ทางตอนใต้ของโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลค่อนข้างเหมือนกับพื้นที่ในโลกความจริงแต่ก็จะมีการปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์อยู่บ้างครับเพื่อไม่ให้โดนฟ้อง ที่สำคัญคือที่ตั้งของเมืองพริปยาต ดังเดิมมันอยู่ภายนอก The Zone ห่างออกไปทางตะวันตกเฉียงเหนือของเชอร์โนบิลแต่ก็ถูกเอามายัดใส่ไว้ใน The Zone นี้ครับมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกันเลยแต่จะมีขนาดเล็กกว่า เหตุการณ์การระเบิดในครั้งที่2นี้มันไม่ได้นำพามาแต่การทำลายล้างเพียงอย่างเดียวนะครับแต่มันได้นำโลกมาพบกับสิ่งที่เรียกว่า Artifacts ด้วย พวกมันเป็นวัตถุล้ำค่าครับเป็นวัตถุต่างๆที่ได้ถูกพลังงานเปลี่ยนแปลงไปจนทำให้ตัวมันมีคุณสมบัติพิเศษขึ้นมาตั้งแต่เพิ่มความถึกทน จนไปถึงเป็นความสามารถที่มนุษย์ไม่เข้าใจ แน่นอนเมื่อมันมีสิ่งของแบบนั้นเกิดขึ้นผู้คนที่อยากจะสร้างกำไรจากมันก็เกิดขึ้นตามมาด้วยเช่นเดียวกัน ผู้คนมากมายที่ไม่กลัวตาย ตาบอดด้วยทรัพย์สินเงินทองจากการขาย Artifacts พวกเขาก็ต่างหลั่งไหลเข้าไปภายใน The Zone ครับ เดินทางออกตามหา Artifacts ทั่วพื้นที่ และคนพวกนี้พวกเราจะเรียกพวกเขาว่า Stalkers เป็นคำย่อมาจาก Scavengers Trespasser Adventurer Loners Killers Explorer และ Robber ไม่ว่าจะเป็นพวกที่มาเดียวๆ หรือมาเป็นกลุ่มองค์กร ที่ต่างฝ่ายก็ต่างมีเป้าหมายและความคิดความเชื่อที่แตกต่างกัน ภายในเกมภาคแรก Shadow of Chernobyl จะมีอยู่ 10 ฝ่ายครับ Loners จะเป็นพวกไร้สังกัดไม่ขึ้นตรงกับใคร Mercs หรือ Mercenary พวกกลุ่มทหารรับจ้างที่ทำทุกอย่างเพื่อเงิน ลอบสังหาร คุ้มกัน ขนส่ง ฝ่ายทหารรัฐบาล Military ฝ่ายกลุ่มโจร Bandits เป็นพวกอาชญากรที่หลบหนีมากบดานอยู่ใน The Zone The Duty พวกฝ่ายที่อยากทำลาย The Zone เชื่อว่ามันเป็นอันตรายกับมนุษย์ Freedom พวกฝ่ายที่เชื่อว่า The Zone มันเป็นของขวัญ และควรเป็นพื้นที่สำหรับทุกคน ไม่ควรถูกจำกัดอยู่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง Ecologist เป็นพวกนักวิทยาศาสตร์ Monolith เป็นกลุ่มศาสนา Clear Sky เป็นกลุ่มของอดีตนักวิจัยที่หันมาศึกษาเพื่อหาทางผนึก หรือไม่ก็ทำลาย The Zone แต่ก็ถูกยุบไปแล้ว แล้วก็สุดท้ายครับ Renegade เป็นพวกกลุ่มโจรเช่นเดียวกัน แต่จะแตกต่างจาก Bandit ตรงที่พวกมันไม่มีหัวหน้า อารมณ์คล้ายๆกับแก๊งมอไซค์ข้างทางอะไรแบบนั้นนะครับ ปัจจุบันถูกยุบไปแล้วเช่นเดียวกัน ภายใน Stalker 2 Heart of Chernobyl จะมีฝ่ายถูกเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ได้แก่นูน อดีตคนในกลุ่มศาสนา Spark กลุ่มที่ก่อตั้งโดยตัวละครในภาค Clear Sky Ward เป็นกลุ่มทหารที่ก่อตั้งโดยตัวเอกของภาค Call of Pripyat และ IPSF เป็นฝ่ายที่อยู่ตามขอบของ The Zone ป้องกันไม่มีใครเข้า The Zone หรือมีอะไรออกมาจากมัน เนื้อเรื่องในส่วน Stalker Shadow of Chernobyl จะเป็นช่วงหลังจากการระเบิดครั้งที่ 2 ราว 6 ปีครับ เราจะได้รับบทเป็นชายคนหนึ่งที่รอดชีวิตมาจากอุบัติเหตุมาได้ ก่อนจะตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองความจำเสื่อมจำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่ชื่อตัวเอง เบาะแสที่จะนำพาไปหาอดีตมีเพียงรอยสัก stalker และคอมพิวเตอร์พกพาขนาดเล็กที่ด้านในบันทึกไว้ว่า สังหารสเตร็อก ตัวเราที่ไม่มีใครรู้ชื่อจึงถูกเรียกว่า Mark One ครับ คนที่มีเครื่องหมาย รอยสัก โดยตัวเราจะต้องออกเดินทางไปทำภารกิจให้กับพ่อค้าคนหนึ่ง แลกเปลี่ยนกับการที่เขาได้ช่วยชีวิตเราเอาไว้ และภายในภารกิจพวกนั้น เราก็จะได้เบาะแสต่างๆนำพาเราลึกเข้าไปภายใน The Zone จนได้เบาะแสของคนที่ชื่อสเตร็อก อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่คนธรรมดาจะเดินลึกเข้าไปภายใน The Zone ได้ เนื่องจากพื้นที่บริเวณนั้น มันมีม่านพลังงานที่ส่งผลกับจิตใจถูกเปิดกางเอาไว้อยู่ ด้วยเครื่องมือที่เรียกกันว่า Miracle Machine เปลี่ยนคนที่พยายามบุกเข้ามาเป็นซอมบี้ไร้จิตสำนึกไป ซึ่งระหว่างที่เราเดินทางไปปิดเครื่องจักรนี้ เราก็จะได้พบกับพรรคพวกของสเตร็อก เป็นหมอที่ได้ช่วยเราเอาไว้ครับ เขาบอกเรื่องต่างๆให้เราฟัง ตั้งแต่สาเหตุที่ว่าทำไมใจกลาง The Zone มันถึงเป็นที่ที่คนธรรมดาเข้าไปไม่ได้ สาเหตุที่เป็นแบบนั้นเพราะเชื่อกันว่า ใจกลางของ The Zone มันมี artifact หนึ่งที่เรียกว่า Wish Granter อยู่ เป็นวัตถุในตำนาน Stalker ทุกคนเชื่อกันว่าถ้าไปถึง Wish Granter ได้ ตัวมันจะมอบความปรารถนาสูงสุดให้กับผู้ที่คู่ควร และก่อนที่ด็อกจะหายไป เขาก็ได้บอกข้อมูลสำคัญของ Stray Rock ให้เราฟังครับ ว่าแท้จริงแล้ว Stray Rock ก็คือตัวเราเองนั่นแหละ โดยหลังจากนั้น เพื่อที่จะไขความลับของ The Zone ตัวเอกได้มุ่งหน้าเข้าไปยังใจกลางครับ ต่อสู้ทำภารกิจฝ่าไปหลายฝ่าย ตั้งแต่ปิดเครื่อง Brain Scorcher เป็นเครื่องมือขั้นกว่าของ Miracle Machine ต่อสู้กับพวก Monolith กลุ่มทหาร จนเมื่อมาถึงเชอร์โนบิล ที่นั่น ตัวเราได้พบกับ Wish Granter ครับ พร้อมกับความลับมากมายของมัน ทั้งยังได้พบกับตัวตนอะไรบางอย่างที่เรียกตัวเองว่า C Consciousness ตัวมันได้เล่าถึงประวัติ รวมถึงสาเหตุของการเกิด The Zone ให้เราฟังครับ ความจริงแล้ว หลังจากเกิดการระเบิดในปี 86 เปลี่ยนพื้นที่โดยรอบเชอร์โนบิลเป็นเขตอันตรายไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ทางโซเวียตหวังใช้ประโยชน์จากจุดนั้นทำที่แห่งนี้เป็นศูนย์วิจัยลับ พัฒนาเทคโนโลยี และอาวุธเกี่ยวกับพลังจิต หนึ่งในการทดลองคือการเชื่อมต่อสมองของนักวิจัย 7 คนเข้าด้วยกัน สร้างเป็นเครือข่ายประสาท Neural Network เกิดเป็น Hive Mind ที่ต่อมามันได้เรียกตัวเองว่า C Consciousness Common Consciousness ทว่าหลังจากที่สหภาพโซเวียตล่มสลายลง C Consciousness กลับยังอยู่ และเริ่มแผนการของตัวมันเอง หวังสร้างโลกที่สงบสุขผ่านการควบคุมทางจิตใจ ทว่าแผนการนี้มันก็ล้มเหลวครับ เกิดเป็นอุบัติเหตุขนาดใหญ่ สร้างเป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติมากมาย เกิดเป็น The Zone ขึ้นมา เพราะแบบนั้นเพื่อที่จะปกป้องความลับของตัวเอง C Consciousness จึงได้สร้างอุปกรณ์ขึ้นมาหลายอย่างครับ ที่จะส่งผลต่อจิตใจ ทั้ง Miracle Machine Brain Scorcher รวมถึง Wish Granter ด้วย ความจริงแล้วตัวมันไม่ใช่ Artifact ที่จะมอบพรให้กับผู้ใช้ แต่มันเป็นเครื่องมือที่จะทำการล้างสมองของพวกเขาต่างหาก เมื่อมนุษย์เข้าไปใน Wish Granter ในตอนนั้นพวกเขาจะเห็นภาพลวงตาที่เครื่องมือสร้างขึ้นทำให้ตัวเองคิดว่าได้รับพรที่ปรารถนาแล้ว ก่อนที่ตัว Wish Granter จะล้างสมองพวกเขา เปลี่ยนคนเหล่านี้เป็น Monolith เหล่าบุคคลที่ศรัทธาบูชา Wish Granter เหมือนกับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากพระเจ้า และที่อันตรายที่สุดก็คือ ทุกครั้งที่เครื่องนี้มันทำงาน The Zone มันจะขยายออกไป 5 กิโลเมตรทั่วทิศทาง ตัวเราจะได้ตัวเลือกครับว่าจะเข้าร่วมกับ C Consciousness ไหม อยากเป็นหนึ่งใน Hive Mind หรือเปล่า ถ้าไม่ เราก็จะถูกวาร์ปออกไปข้างนอก ต้องหาทางบุกเข้าไปใหม่ ฟันฝ่า Monolith และพวกกลายพันธุ์ต่างๆ หลักๆก็คือทำลายร่างต้นของนักวิทยาศาสตร์ทั้ง 7 คนนั่นแหละครับ โดยเนื้อเรื่องของ Stalker ภาค 2 Heart of Chernobyl จะเป็นเรื่องราวหลังตอนจบของภาคแรก 10 กว่าปีครับ ใครที่สนใจก็ลองไปเล่นกันได้ นั่นก็เป็นคร่าวๆของ Stalker Shadow of Chernobyl นะครับ หนึ่งในเกมที่มันมีsetting เป็นเอกลักษณ์มากๆ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ อยากให้ผมทำคลิปอะไร เกมอะไร เข้าไปโพสต์ได้ใน Discord นะครับ ถ้ายังไม่กด sub ก็รบกวนฝากกดให้ผมหน่อย ถ้ากดกระดิ่งด้วยจะเยี่ยมมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอฝาก MSI กับ Stalker 2 ไว้ด้วยนะครับ ใครกำลังคิดว่าจะเปลี่ยนคอมอัพคอม ผมว่ามันไม่เสียหายนะครับที่คุณจะลองกดเข้าไปดู สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.